ครับ ลุงรวยก็จะพาไปเที่ยว อ่างเก็บน้ำ หมู่บ้านซับยาง อำเภอเมือง ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับลุงรวยก็จะพาไปเที่ยวไปกันได้เลยครับ ไปดูที่ว่าจะมีความสวยความงามมากน้อยเพียงใด ติดตามลุงรวยไป วิวทิวทัศน์ก็ดูสวยงามดี อ่างเก็บน้ำ ก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกเหมือนกันนั่นแหละ ครับลุงรวยก็จะพาไปเที่ยวรับชมว่ามันสวยมากน้อยเพียงใด ติดตามลุงรวยไป บรรยากาศตอนเย็นๆ รวยก็จะพาไปเที่ยวรับชมความสวยความงาม แต่ละท้องที่ ก็จะได้มาถึงแล้ว อ่างเก็บน้ำ หมู่บ้านซับยาง ที่ท่องเที่ยวอีก อีกสถานที่หนึ่ง ทางนี้ก็เป็นสวนเงาะ ที่ท่องเที่ยวของเรามี มีกระทั่งสวนเงาะ ได้เริ่มมาถึงแล้ว ก็ดูที่ว่าจะสวยงามแค่ไหน อืม สวยงามพอสมควร สถานที่ท่องเที่ยว มีสวยความสวยงามแต่ละท้องที่จะไม่เหมือนกัน ครับไปดูต่อ ผมก็จะพาไปเที่ยวต่อ หอมกลิ่นดอกไม้ เราก็ได้มาถึงแล้ว มาถึงที่ มาถึงที่อ่างเก็บน้ำ เราจะได้ชมความสวยความงามกัน แต่ละท้องที่มีความสวยแตกต่างกันไป สวยงามมาก สวยงามมากๆ ข้างนี้ก็เป็นสวนมะขามหวาน โอ้ออกดอกสะพรั่งเลยมะขามหวาน สวนใหญ่มาก บรรยากาศร่มรื่น น่าท่องเที่ยว บรรยากาศ อยู่กับป่าไม้โอ้สวยงาม ร่มรื่นร่มเย็น ดอกไม้สวยๆ ความสวยงามแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน สวยงามมากๆบรรยากาศร่มเย็นดีมาก ท่านใดชอบ ท่านใดชอบชอบความสวยความงาม ชอบความร่มเย็น ลุงรวยก็จะพาไปเที่ยว อืมสวยบรรยากาศสวย สวยมากๆ ลุงรวยจะพาไปเดินชม ชมสถานที่ อืมสวยมากสวยมาก นี่ไงสถานที่อ่างเก็บน้ำ หมู่บ้านซับยาง ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ มีดอกไม้สวยๆ ตามชายบ่อ ดูความสวยความงาม ความร่มเย็น น้ำมียาวมาก อืมวิวก็สวย น้ำที่โอ้โหน้ำใสสะอาด อ่างนี้ยาวมาก แล้วก็มีดอกไม้สวยๆประดับชายบ่อ แล้วบรรยากาศก็ร่มเย็น นู่นก็เป็นเขาใหญ่ สวนอนุรักษ์สัตว์ป่า ผมก็จะพาไปดูข้างหน้า อืมร่มเย็น มีร่มไม้ให้พักผ่อนหย่อนใจ มีร่มไม้ ผ่อนลมเย็นดีมาก วิว วิวสวยสวย ลุงรวยจะพาไปดู ทำไมมันสวยๆงามๆ น้ำก็สวยน้ำก็เย็นมาก น้ำทั้งเย็นทั้งใส น้ำใสสะอาด มองดูเห็น ก้อนหินข้างล่างเลย ครับลุงรวยก็ พามาเที่ยวรับชม ได้ประมาณพอสมควร ลุงรวยก็ขอขอบคุณขอบใจพี่ๆน้องๆ ที่มารับชม ขอขอบคุณมากๆ ชอบความสวยงามชอบบรรยากาศ ลุงรวยก็จะพาไปเที่ยว ครับสุดท้ายนี้ ลุงรวยก็ขอกราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย